เจ๊
เอออะไร
เอาข้าวไข่เจียวจานหนึ่ง
ข้าวไข่เจียวทำกินเองที่บ้านก็ได้ป่าวะไม่กินที่ร้านทั้งทีอ่ะสั่งอะไรที่มันยากๆหน่อยดิ
อ่ะงั้นเอาออมเล็ตจาน
ออมเล็ต นั่นก็ยากเกิน งั้นเอาข้าวไข่เจียวเหมือนเดิมก็แล้วกัน
เอ้า แล้วจะบ่นทำไมวะ ทำตั้งแต่ทีแรกก็จบแล้ว
อ่ะข้าวไข่เจียวได้ละ
หมดแล้วเหรอวะ เจ๊เจ๊
ว่าไงเอาอะไร
น้ำนี่ยังมีอยู่ไหมเจ๊
อืม ไม่มีแล้วนะ
อืม ผมถามว่าน้ำแบบเนี้ยยังมีอีกไหม
ไม่มีแล้วนะนี่ไงดูดิไม่มีสักหยดเลย
โอ้ยเจ๊ งั้น เอาแบบนี้เจ๊ไปเอาแบบเนี้ยมาให้ผมอีกกระป๋องหนึ่ง
เอาแบบนี้เลยนะ
ใช่เอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้นะ
อ่าอ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ สั่งอะไรของมันวะแปลกๆตั้งแต่ออมเล็ตเมื่อกี้นี่แหละ
เจ๊ได้ยังเนี่ย
เออ เออเออได้แล้วได้แล้ว อ่ะได้แล้ว
เฮ้ยเจ๊ นี่เจ๊เอากระป๋องเปล่ามาให้ผมทำไมเนี่ย
เอา ก็เองสั่งเองว่าให้เอาเหมือนกระป๋องนี้เนี่ยเจ๊ก็เอามาเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยสองกระป๋องเนี่ย
โอ้โหเจ๊ นี่เจ๊ซื่อหรือผมสั่งไม่รู้เรื่องวะเนี่ย อ่าคิดตังเลยคิดตังเลยเท่าไหร่
อืม ข้าวไข่เจียวจานละสี่สิบน้ำกระป๋องละยี่สิบสองกระป๋องสี่สิบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเจ๊สองกระป๋องอะไรอ่ะผมกินไปแค่กระป๋องเดียวเองนะ
อ่ะก็นี่ไงอีกกระป๋องหนึ่งที่เองสั่งมาใหม่ไงอยู่นี่ไง
เฮ้ยแต่กระป๋องนี้ผมไม่ได้กินนะ เจ๊หลอกคนกินอ่ะ
ข้าก็ไม่ได้อยากกินแต่เองสั่งว่าให้เอาเหมือนแบบนี้ข้าก็ทำมาให้นี่ข้าตามใจลูกค้านะยังจะมานู่นนี่นั่นอีก
โอ้ อ่าทั้งหมดเท่าไหร่ว่ามา
แปดสิบ
อ่ะ
อ่ะ
โอ้โหไม่ได้กินต้องจ่ายด้วย
เอออุตส่าห์ทำตามใจลูกค้ายังมาบ่นนู่นนี่นั่นอีก